สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยเคารพรักทุกท่านนะครับ ขอมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถรายการดีๆที่มีการสรรสร้างนะแนะนำ 4442 ออฟโรดและอเมริกันสไตล์นะของมันก็ฝากถึงนะ พี่เพื่อนน้องทุกคนแหละทุกท่านแหละที่มีชื่อใจหัวใจชื่นชอบนะในการจัดแต่งรถสูงรถ 44 รถรอบรถเงี้ย นะทำอะไรก็ได้ไม่ผิดกฎหมายก็ทำไปเลยผมไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะฝากด้วยเรื่องกฎกติกาจราจรในการขับขี่นะบนท้องถนนอย่าไปหัวร้อนช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันไปนะพี่น้องประชาชนนะเพราะฉะนั้นก็ฝากดูแลกันตรงนี้ฝากกดติดตามกดรับกด subscribe ให้ตินมันด้วยนะตามนี้เลยนะพี่น้องประชาชนปัดโท สวัสดีครับสำหรับผู้ที่มีจิตใจชื่นชอบใน 4442 Off Road และ American Style นะครับกลับมาพบกับรายการน้าตินโชว์รถรายการดีๆนะครับที่มีการแนะนำสรรสร้างรีวิวเกี่ยวกับการจัดส่งการตกแต่งรถออฟโรดและรถเมกานะจ๊ะ กับเทปดีๆนะครับกับวันนี้รถของคุณพี่เตชิตนะครับผมเจ้า Blue Diamond นะครับกับ Revo 4ประตูสุดสวยหล่อล้ำค่ามาในนาม 2.8 4x4 driflock จะเป็นยังไงน้าตินจะเล่าให้ฟัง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 กันครับ มาเริ่มกันที่เจ้า Revo 4x4 ลำนี้นะครับผมมาในนาม4ประตูในนาม Blue Diamond นะครับเป็นสีสุดสวยสุดพิเศษที่หลายๆท่านก็ตกแต่งนะครับผมแน่นอนครับสีนี้หาชมยากในการแต่งนะครับเจ้าลำนี้เป็นเน็ตไอดอลอีกหนึ่งลำนะครับของคุณพี่เตชิตนะครับหรือพี่ไบค์ของเรานะครับผมที่มาสุดสวยสุดอลังการจากเดิมนะครับคุณพี่ได้มาในแนวสปอร์ตนะครับผมตกแต่งในทรงยีราฟกับแม็กสีทองล้อสุดสวยอลอยสุดเด่นนะครับแต่ตอนนี้ได้ขยับปรับเปลี่ยนจับสลับมาคุมบังเหียนกับงาน CC Off Road นะครับเต็มตัวมาในสายนี้บอกตรงๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆจะต้องมีอะไรติดตัวกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นแนวแต่งไว้คุยลุยไม่เป็นหรือแนวแต่งไว้ลุยบู๊อย่างเดียวที่เริ่มขยับรับรองได้เสียวกันอย่างแน่นอนนะครับผมมาเริ่มต้นกันที่ชุดคุมบังเหียนแตะกับพื้นนั่นก็คือล้อยางของเรานะครับเจ้ารถสุดสวยลำนี้นะครับ มาในงานเลนโซ่งานลูกโม่นะครับที่มีขนาดหนา9นิ้วหน้าสัมผัสสวยอวบอิ่มนะครับผมลายก็สวยมีงานตัดมิลเล่ในสไตล์อเมริกานะครับผมที่ไม่ได้มาตัวเปล่าครับมากับการรัดสอดใส่กับยาง 26575 R16 ในนาม BF Goodrich KO2 นะครับตัวนี้เป็นยาง all terrain นะครับหรือยาง AT ที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับให้แก้มยางที่มีความสวยโดดเด่นหล่อคมชัด และมีการสลัดโคลนในการปีนป่ายในทางออฟโรดนะครับผมตรงนี้สวยงามและลงตัวนะครับตัวซุ้มล้อจะมีมิติยื่นออกจากซุ้ม body ล้อประมาณ 1 นิ้วหรือครึ่งนิ้วโดยประมาณนะครับส่วนองศาหน้าล้อแน่นอนครับอาจจะมีการติดนิดหน่อยเมื่อมีการติดเราก็ต้องยกสิครับเพื่อให้มันพ้นจากการติดซุ้มล้อในองศาการเลี้ยวนะครับผมตัวนี้ไม่ได้มาตัวเปล่าเช่นกันครับเมื่อมีการยกแต่งแต่ปีกนกจะมาว้ายน้าตินนี่นอกเรื่องตลอดเลย มาแล้วนะครับผมเมื่อมีการยกปีกนกตามมานะครับรถคันนี้ได้เชิญปีกนกปรับองศาแน่นอนครับมาถึงขั้นนี้ต้องบอกกันตรงๆเลยครับว่าลำนี้เป็นตัวแทนของงาน option โดยตรงเลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆนั่นก็คืองาน full option เลยครับใช้ปีกนกปรับองศางานหนาๆนะครับของ option เอามาดันด้านหน้าขึ้นไปในระบบ2นิ้วนะครับผมตรงนี้สวยงามและด้านหลังครับใช้ก้อนรองปรับองศาในงานของ option อีกเช่นกันครับเพื่อดันขึ้นในระบบ2นิ้วนะครับส่วนเรื่องการขยับให้มันสูงแน่นอนครับต้องมีการทำอะไรกันบ้างในการเด้งดึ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 งนะครับตรงนี้ได้เลือกใช้โช้ค Profender นะครับผมที่มาในระบบ monotube 2.0 อันนี้เอามาเพิ่มระยะมี strut ปรับขึ้น2นิ้วได้เลยนะครับส่วนด้านหลังเลือกใช้ piggyback งานนวลๆนุ่มๆปรับ8ระดับเช่นกันทั้งคู่นะครับคุณผู้ชมอันนี้สุดยอดและลงตัวนะครับผมตัดไปที่ด้านหลังเลยนะครับผมได้ใช้กันชนงาน option ที่ไม่ได้มาตัวเปล่าครับมาพร้อมกับชุดหัวลากหัวบอลสวยๆแววๆโอ้ยคุณบีครับดูสิครับตรงนี้สวยงามและลงตัวมากนะครับสอดสลับเช่นเดียวกับเมื่อด้านหลัง option ด้านหน้าก็ต้อง option ในงานนาม 4WD นะครับผมที่มีหน้าตาคมสอดรับและลงตัวกับความคล่องมนของเจ้าตัวรีโวเป็นอย่างสูงชัดเจนในอัตลักษณ์นะครับผมและคุณพี่ เตชิดนะครับได้เลือกใช้กระจังหน้าในงานนามทาโคม่านะครับที่มีความสวยงามโดดเด่นในตัวหนังสือ TOYOT โตโยต้านะครับตรงนี้สวยงามลงตัวครับชัดเจนเด่นเป็นสง่าเลยนะครับน้าตินเริ่มจะบอกแล้วสิว่างาน option มันมีกลิ่นอายมากๆที่ไม่พอครับยังไม่จบกับบันไดข้างนะครับที่เลือกใช้งาน option สวยเอามาป้องกัน body ของตัวถังรถนะครับผมเรียกง่ายๆเลยว่า option full set กันเลยคุณผู้ชมอันนี้นะครับสวยงามและลงตัว10เต็ม10เลยครับคุณพี่ส่วนปลายท่อนะครับตัวระบายอากาศเลือกใช้งานเป็นไทเทนะครับแอบซิ่งนิดหน่อยครับให้ความสวยงามและด้านหลังนะครับผมไฟท้ายชุดไฟท้ายแต่ง อันนี้ก็สวยงามเอามาเป็นในธีมดำงานมืดนะครับ สวยงามและลงตัวนะครับ ส่วนรถคันนี้สนนราคาที่หมดไปประมาณ 200,000 นิดๆนะครับ ในการเพิ่มเติมล้อยางประมาณ 40,000 ครับผมกันชนหน้า 30,000 กันชนหลัง 20,000 นะครับผม ส่วนไฟท้ายงาน 3,000 นะครับ กระจังหน้า 3,000 อันนี้ชุดโช้ค Profender ประมาณ 47,000 นะครับ
ทะเบียนประมูล 60,000
และชุดปีกนกอีกประมาณ 10,000 ต้นๆนะครับ รวมเป็นเบ็ดเสร็จประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับ ต้องขอบคุณความอนุเคราะห์จากคุณพี่เตชิต หรือคุณพี่ไบร์ทเตชิตของเรามากนะครับ ที่มอบภาพสวยๆนะครับ ให้น้าตินใช้ในรายการน้าตินโชว์รถทางช่องอัธรุตมริรัตน์เจริญตาตรงนี้นะครับน้าตินต้องกราบขอบคุณพี่ไบร์ทเตชิตเป็นอย่างสูงครับ ขอบพระคุณมากๆครับ และสุดท้ายนี้นะครับน้าตินต้องกราบขอบคุณพี่เพื่อนน้องทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาคอยรับชมรับฟังและกดไลค์กด subscribe ให้กับรายการน้าตินโชว์รถทางช่องอัธรวุฒิมริยัติเจริญตานะครับน้าตินมีความสุขอย่างสูงและเป็นเกียรติอย่างมากที่พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมอบความรู้ให้น้าตินนะครับสุดท้ายนี้น้าตินต้องขอชวนและจูงมือพี่ๆทุกๆท่านนะครับสู่โครงการ 1,000 subscribe กับรายการน้าตินโชว์รถนะครับผมและน้าตินต้องขอจากลากับภาพสวยๆของคุณพี่ไบร์ทเตชิตตรงนี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน โชคดีมีตังค์ใช้และพบกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้น้าตินต้องขอจากลาไปก่อน สวัสดีครับ